ลุยกันเลยดีกว่าปะ
โดยุง
ยุงเยอะมากปะ เสวันนี้เราอยู่กันที่ไหนอะไรยังไงครับ เพราะทางแม่งไม่คุ้นเลยดูดิ ทางแม่งน่ากลัวจัดอะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ป่าอเมซอน
เฮ้ยอันนี้แวกิวมะเนี่ย
อ่ะอันนี้
แบกกิ้ง โซดา
แบแชะ
แบะ ไป เสียเวลาคุยกับเสแม่ง
เฮ้ย
อะไร
เนี่ยมึงไม่รู้อะไรซะแล้ว
เป็นยังไง
กูนี่พรานเก่า
หุย
บอกเลยว่าป่าเนี่ยนะ
เป็นยังไง
คือเห็นปุ๊บ
เฮ้ยผ่านเขาต้องมีแบบว่าเอาหูฟังกับพื้นเนี่ยแบบว่าพวกเสียงสัตว์ป่าอะไรเงี้ย
คือที่ ตอนนี้เป็นหูฟังบลูทูธแล้ว
เฮ้ยบลูทูธเหรอวะ
อ่ะเมื่อก่อนนี้เอาหูฟังกับพื้น
เฮ้ยเออว่ะ
ตอนนี้เป็นหูฟังบลูทูธแล้ว
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
300แจกไม่อั้นด้วย
โอ๊ย
โคตรดี หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้
มาได้ไงวะ มาได้ไงวะ ต้องบอกว่าวันนี้ถ้าไม่มีคนสมัครอ่ะเราก็อาจจะไม่ได้มีสปอนต่อนะครับผมต้องบอกว่า
เฮ้ย
ช่วยพวกเราด้วย อะไรทำไมนูนๆอะไรเส ไม่ใช่กัญชานะ
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยสัญชาตญาณพรานไง
เหรอ
เออ
พาในเหี้ยอะไรมันดมกระถินเนี่ย
คือเห็นเนี่ยรู้แล้ว กฐินเนี่ยถ้าเหี่ยวเหี่ยวอย่างงี้ฮะ
อุ้ย
พอเอ้ย
อุ้ยเสมีเอาใครฟุบไปตรงนู้นไม่รู้ อุ้ยเหี้ย อุ้ยขอโทษครับคำหยาบคาย
เสือสมิง
ใช่
ใช่
เสเมื่อกี้มีเงาแฟบตรงหน้า
อ๋อ อาจจะเป็น
เสทำไมดินมันนูนแปลกๆวะอุ้ย
คนเมาล้มตกคลอง เออว่ะ
เส
ร่องรอยอารยธรรม
เหล้าเก่าๆอ่ะที่เขาเอาไว้พวกเหมือนเหล้าขาวไหว้ผีอะไรเงี้ย เฮีย
ถ้าสมมติว่าถ้าเป็นไปได้
อ่ะฮะ
หนึ่งในแบบว่า5หลุม10หลุมเนี้ยถ้าเกิดข้างล่างมันมีคนอ่ะ
ก็ happy ending อ่ะ
เพราะว่าจริงๆมันไม่น่าแบบปูดปูดปูดปมปมงี้นะ
ก็นั่นน่ะดิเนี่ยดูดิ
เฮ้ยหรือว่ามันเป็น
ทุกคนดูออกป่ะในไลฟ์ดูออกป่ะ
เชี่ยเหมือนเดินในสุสานเลยอ่ะ
เออเนี่ยผมกำลังจะพูดพี่
เนี่ยอันนี้คือปูดเนี่ย อันนี้คือปูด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 เออเนี่ย
คือ นี่ต้องให้ลูกเพจดูอย่างงี้พี่ นี่เห็นป่ะเออว่ะนี่ต้องเห็นอย่างงี้
เห็นไหม เห็นปะ
พี่หนึ่งเอาไฟกดลงพื้นหน่อยพี่
เนี่ย
ชูขึ้นแล้วกดลงพื้นอย่างเงี้ย เออนั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวมันไม่เห็นปูดเลยดิมันไม่เห็นปูดถ้าอย่างเงี้ยอาจจะเห็นว่า
เออเนี่ยอย่างเงี้ย
เนี่ยอันนี้เห็นนะจะปูดเลี้ยวๆเห็นเลย
เฮ้ยมันปูดเยอะมากอะเส
เออ
ที่ดินเป็นหนองวะ
ดินเป็นสิว
เออ
อุ้ย
ดินปลาสิว
ที่เขาไปใส่ประทัดนี่ไง
เออมันใช่คนละอย่างกันเส เลยอะ เฮ้ยใครอะ ชุดขาวๆใครอะ
อ๋อ
หลังต้นไม้อะ
พยาบาล
เฮ้ยเสมันชุดราตรีเลย
ข้างในนี้อาจจะมีไอ้นี่ไงอนามัย โรงพยาบาลมันกิ่งอำเภอ
ปะ ทุกคนฝากช่วยแชร์ไปนะครับผม ตอนนี้300กว่าท่านขอ500ท่านได้ไหม เนี่ยทางแม่งไม่คุ้นเลยดูดิเหมือนผมไม่อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ดิเหมือนมันอยู่กลางสุสานอะ
เฮ้ยเต้เข้าโลถูกใช่ไหม
ถูกพี่
ไม่ผิดแน่นะ
ไอ้เหี้ยดูดิ เราจะมาโลอีเฟีย
ทำไมทางไม่คุ้นเลยวะ
ก็น่าเห็นแม่งดินปูดเต็มเลย
แล้วก็ไม่ได้เข้าไปดูก่อนด้วย
เออ
ถูกแน่นะ
ถูกพี่ เฮ้ยขนลุกว่ะ
อีเฟียเฮ้ยลอง
เชี่ยเหมือนเดินในป่าลึกเลยอะ
ให้อีเฟียปักหมุดมาให้ไหม
เออเอาดิ
เออ เดี๋ยวทักหาเฟียก่อน
อ๋อมันคือต้นไม้เว้ย
อีเฟียจ๋าส่ง location บ้านมาให้หน่อย
ต้นไม้มันไอ้นี่มากอะ
อุ้ย
อะไร
เมื่อกี้เหมือนมีคนโหนต้นไม้อย่างเงี้ย
ในกล้องไม่รู้เห็นทันเปล่าเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะอะไรอะ
ใครเดินเข้ามา
ใจอะไรกันอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคน เสียงคนวิ่งเข้ามาหา
ตอนนี้มันรอบๆมันเหมือน
เฮียเสเอาแล้วไง
มีคนอยู่บนต้นไม้เหมือนมีคนอยู่ข้างล่างวิ่งใส่มาอะไรไม่รู้อะ
เฮียผมกลัวเนี่ย ไป ทุกคนช่วยแชร์พวกเราหน่อยนะครับผมขอกำลังใจหน่อยนะ ไป
ไอ้เนี่ยโชคดีนะที่เราไม่กลัว
เออ
พูดถึงอะ
ไป
ถ้าเกิดเป็น
ลุยกัน
อีเฟีย
มึงถ้ามึงมีจริงมึงออกมาเลยนะ
อีเฟีย
ไป
ถ้า เฮ้ยมันยังอยู่เหรอวะ
ไม่รู้อ่ะพี่
ไอ้ชิบหาย
โอ้ยยุงเจอป่ะ
ผีเหี้ยอะไรไม่รู้จักไปผุดไปเกิด
เสเขาอาจจะไปผุดไปเกิดไม่ได้ก็ได้นะเว้ย
ฮะ
เงาผ่านตรงไหน
เงาไหน
เดี๋ยวผมไม่ได้ดูผมดูไม่ทัน เงาตรงไหน เดี๋ยว
เงาตรงไหนอะ
จะครึ่งชั่วโมงยังไปไม่ถึงไหนผมถึงหน้าบ้านแล้วครับพี่
นะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นใหม่นะครับนะ2คนแรกครับตอนแรกที่บอกนะฝาก300นะครับนะเราเติมให้อีก100 บาทครับผม2คนแรกเท่านั้นครับผมโอ้โหคุ้มสุดๆเลยได้หูฟังได้หมวกได้อีก100ครับผมจากทางเราครับผมคุ้มนะ
ชุดขาว โอ้โห เหี้ย
เงาไหนอะตกลงเงาตรงไหน
ไม่รู้อ่ะเขาบอกว่าเงาชุดขาว
เฮ้ยในไลฟ์เห็นป่ะมีเงาอะไรตรงไหนป่ะเขาบอกว่ามีเงาอะไรตรงไหนไม่รู้อะ
ตรงไหนทุกคนผมมองไม่ทัน
คอมเมนต์เห็นอยู่ครับคอมเมนต์เห็นอยู่เปิดมาชุดขาวเดินอยู่ข้างบนเลยครับเนี่ยชุดขาวคอมเมนต์เต็มเลย
เฮ้ยเสขยับเข้าบ้านก่อนดีกว่า สัญญาณ
สัญญาณเหรอ
ใช่ขยับเข้าบ้านก่อน
กล้องไม่เห็นอะ ไอ้กล้องไม่เห็นเราไม่เห็นวะ
ไม่รู้แต่ลูกเพจเขาเห็นนะ
กล้องไม่เห็นหรือเราไม่เห็นวะ
ไปเข้าบ้าน
ไอสัตว์ชวนเป็นบ้านตัวเองไงนะไอชิบหายสมมุติว่าอันนี้วันนี้
เข้าเลย ตามสบายคิดว่าบ้านตัวเอง
ถ้ามันไม่อยู่อันนี้เป็นบ้านเรา
ชุดขาวพี่คอมเมนต์เต็มเลยอะ
ชุดขาวไหนอะ
ทุกคนคือตอนนี้ผมยังจับจุดไม่ได้ว่าชุดขาวมันอยู่จุดไหน
ผมจะบอกว่า เสาก็ขาวนะ
ใช่
บางทีเนี่ยอันเนี้ยอย่างเงี้ย ถ้าเราเห็นไกลๆอ่ะแล้วเราเลื่อนอย่างเงี้ยมันเนี่ยเห็นนะมันก็ขาวนะอันเนี้ยเจดูดิ อ่ะสมมุติว่าเจส่องเสาต้นข้างหลังนะฮะ
เพราะว่าชุดขาวตรงหน้าระเบียงอะพี่หนึ่งลองฉายไฟไปข้างบนให้หน่อยพี่ลองเช็คให้ดูหน่อย
ระเบียงเหรอ
ตอนนี้ไม่เห็นนะ อุ้ยเชี่ยยุง
เนี่ยระเบียงแล้วเนี่ย ระเบียงแล้วระเบียงช่วงไหนตัวบ้านหรือข้างนอก
โอ้ย เฮ้ยกูจะเป็นไข้เลือดออกกันเนี่ยสัตว์เอ้ย
น่าจะช่วงนี้แหละระเบียงหน้าบ้านนี่แหละพี่ชั้นสองอะลองส่องดูก่อน
เฮ้ยยุงแม่งหามว่าไม่ไหวป่ะ
อ่ะ เจ มีปะ
ไม่มีเลยพี่
อ่ะ ไม่มีว่ะ
ไม่มีเลยบัส
ไม่มีข้างบนไม่มีเลย
เดี๋ยวขยับเข้าบ้านความนึง โอ้ยไม่ไหว
เข้าบ้านมาก่อน เพราะว่า ยุงมันน่าจะไม่เข้าบ้าน ดีขึ้นปะ
โอ้ย อย่าบอกแม่งตามมึงกัดอย่างนี้ไอ้เหี้ย ชั้นสอง
ไอเจทำไม
ตรงเมื่อกี้เหรอเมื่อกี้ผมส่องมาแล้วพี่ไม่มีครับ
มันเพลียวๆวะ ทำไมมันเพลียวๆวะเฮ้ยกูรู้แล้วนี่มา เดี๋ยวขอแอบเอาขึ้นไปชะโงกดูก่อนแล้วเราค่อยสำรวจข้างล่างเขาอยากดูชั้นสองไอเจถือไปก่อน
ได้ ทุกคนขอ กำลังใจหน่อยทุกคนนะฝากช่วยกันกดคลิปนี้ให้พวกเราด้วยกับ FPR 88 เองนะครับผม
เอาไปชะโงกดูเฉย เอาไปชะโงกดูเฉย
ขอกำลังใจอุ้ย
เฮ้ย
ใครอะ
แป๊บนึงเดี๋ยวขอไปชะโงกดูเฉยแล้วเดี๋ยวเราจะสำรวจข้างล่างเดี๋ยวให้ทีมที่เหลือค่อยว่ากัน มา ลูกเพจที่น่ารักจ๋าเอ้ย
เชี่ย
ไอเจรออยู่นี่นะ
พี่หนึ่งเอาวอลติดตัวไปด้วยเผื่อบ้าสื่อสารอะไรมา
ไอ้นี่แม่เดี๋ยวขึ้นแค่นี้แหละ ไม่ได้ปีนขึ้นไป
อยู่แค่ตรงนี้ใช่ป่ะ
เดี๋ยวชะโงกดูตรงนี้เฉย ว่าข้างบนระเบียงมันมีอะไรหรือเปล่า ผมไม่ได้ขึ้นนะอ่ะใครเห็นอะไรบอกด้วยเดี๋ยวชูมือเอา อ่ะ
แหม ใครเดินอยู่ข้างบนอ่ะ
เป็นเปปเปอร์มินทีนะครับ
ฮะ เสียงคนพูดมาในวอ
พูดว่า
อะไรทำบุญให้ทีนะครับอะไรอ่ะ
ทำบุญเลยอะ ไอ้ชิบหายตอนอยู่ไม่รู้จักทำพอตายไปร้องจะเอาบุญ ใครที่อยู่นะ หัดทำบุญบ้าง ไม่มีว่ะไอ้เจข้างบนมีแต่เสา
ใช่แต่ลูกเปียกคอมเมนต์เต็มแล้วบอกชั้นสอง
ไม่มีหมดแล้วเนี่ย หมดแล้วอุ๊ย ได้ยินเสียงขวดเก้ง
ได้ยินเหมือนกัน
เชี่ยมันขวดเสียงขวด เหมือนขวดเหล้าเมื่อกี้เลย
ใช่
อุ้ยลุงที่โดน งูฉกป๊อกเปล่าวะ เฮ้ย ไอ้เจงูที่โดน
ไอ้เหี้ย
งูที่โดนลุงฉกปะวะ
ที่พูดมีผล ไอ้เหี้ยมันไปติดประต่อแล้วไอ้เออว่ะ
งูกินเหล้าเมา แล้วโดนลุงฉก เดี๋ยว ยืนยันข้างบน
ไม่มี
ไม่มีคนแน่นอนครับแต่เดี๋ยวจะพาสำรวจข้างล่างก่อน
เออ
เดี๋ยวพาไปสำรวจข้างล่างก่อน เพราะว่าอาจจะเป็น
เหี้ยมันก็ไม่มีอะไร
ทีละญาติ
เฮ้ย เสียงคนเดินบน
เพิ่งลงมาจากข้างบนมันไม่มี
เสียงคนเดินแล้วพึบพึบพึบ
เฟีย
เนี่ย ใส่ได้แบบผมใช่ปะ5แชร์ครับสู้ๆของครับ
ไม่แน่เผื่อมีคนอยู่
บัตแบงค์บัตแบงค์อุ้ย บัตแบงค์เข้ามาเลยบัตแบงค์เข้ามาหน่อย บัตแบงค์
ไปเข้าหน่อยดิไม่รู้มีคนปะวะ
โอเคครับแป๊บนึงครับ
เฮ้ยไม่รู้ข้างในมีคนปะถอยก่อนก็ได้
เดี๋ยวบัต
ฮะไปถอยก่อนก็ได้ ไม่รู้ข้างในมันมีคนหรือเปล่าวะ ไม่แต่อุ้ย
เฮ้ย
มันมีเสียงคนเดินไอ้เจ๊
ไอสัตว์ อุ้ย เสียงเหมือนปลาหินมา
เออแต่ไม่แต่ถามแล้วนะเว้ยมัน ก็ไม่มีเสียงพูดปะวะ
อีเฟีย
อีเฟีย อีเฟียหรือใครครับฮะ
เส แช่งแม่งเลย
อีเฟียหรือ
แช่งแม่งเลย
อีเฟียหรือใครครับ
แช่งแม่งเลย ถ้ามึงออกมาหลอกกูขอให้มึงไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเอาดิเฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้ต้องบอกว่าถ้ามึงมีจริงแล้วถ้ามึงไม่ออกมาหลอกไม่ให้ออกมาให้กล้องเห็น
เออ
ให้มึงไม่ต้องได้ผุดได้เกิด
เออ เอาดิ
ไอ้ที่มันจะกลัวปะวะ
กูว่าดิ เนี่ยบัตรแบงค์มาแล้วบัตรแบงค์มาแล้ว
ขอให้ มึงโดนผีลุงหลอกเป็นไงโหดปะ
600ท่านช่วยแชร์ไปนะครับผมขอ700ท่าน800ท่านได้ไหมทุกคนฝากช่วยกันกดคลิปลิงก์ให้พวกเราด้วยนะกับ @vr88s นะครับผมนะ
เฮ้ยเหมือนเสามันปิวๆปะวะ
เสาต้นนั้นต้นไหน
ไอ้เจเหมือนเสาบนบ้านมันปิวๆอ่ะ
อะไรอ่ะ
เสา
เหมือนเห็นอะไรไม่รู้ว่า รู้
เสา
มันเสาแล้วแต่มันเสา
เอาแล้วปะ
มันใหญ่จังวะ
เสาพี่เสา
ใช่เหรอ
ใช่
ทำไมมันใหญ่จังวะ
แบงค์มาเดินเดี๋ยวกูเอง ไป
โอ้ยเชี่ยยุงเยอะ
แบงค์เดินทั้งอ่ะ เครื่องดูไลฟ์อยู่ตรงนู้นนะอยู่ที่ วางอยู่ตรงขอบนู้น
เสียงใครอ่ะ
เสียงอะไรล่ะ ชุดขาวอีกแกฮะ
นี่ขาวไหนอ่ะ
นี่กูเพิ่งเห็นคอมเมนต์หรือว่ามันจะเป็นตอน พี่บัสสู้ๆขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนแชร์หน่อยนะขอบคุณดวงดาว50ดวงครับ
ขอบคุณครับ
ถ่ายเลขบ้านเลขบ้านเลขบ้านไม่มีนะเลขบ้าน
ผมเรียกว่ายังไม่มีเลย
ไม่แน่มันไม่มีอ่ะพี่
เขาน่าจะยัง
เอ้แต่เหมือนจะตรงนี้หรอมันเคยพ่นปะ
มีเหรอไม่มี
ไม่แน่ใจอ่ะพี่ไม่รู้เหมือนกันไม่มี
เมื่อก่อนนะมันพ่นอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้มันลบแล้ว
เห็นชุดขาวด้านบนเนี่ยเห็นปะ
ไหนวะลองไปดูดิพี่บัส
ชุดขาวด้านบนเหรอ ขออนุญาตปรับไฟ
ตรงไหนอะ
เดี๋ยวลองขออนุญาตเช็คไฟแป๊บนึงนะ
เปีย
โหนี้ก็มืดไป
เปียครับอุ้ย
เฮ้ย
พี่บัสตรงนี้ เปีย อยู่หรือเปล่า พี่บัสเสียงมันมาจากตรงนี้ไม่เหรอ
เออ
พี่เมื่อกี้มันเหมือนมีอะไรร่วงแบบผมพูดว่าเฟียอยู่หรือเปล่ามันมีอะไรร่วงไม่รู้อ่ะ
อยู่แต่ตอนแรกขึ้นไปส่องมันไม่มีไงประเด็นน่ะ
ข้างบนก็เดินไปดูมาแล้วพี่ไม่มี เขาเห็นกันตรงไหนวะพี่วัด
ไม่ยังไม่รู้เนี่ยก็เพิ่งมาจับกล้องแล้วก็คอมเมนต์มันเพิ่งรันนะ พี่บอกเสาเสาไม่ใช่เสา
ไม่ใช่ครับ
ที่บอกเสาเสาไม่ใช่เสา
ใช่เหรอ
ชายกระโปรง
เอาดีๆ
ก็นี่คอมเมนต์มาตอนที่พี่หนึ่งบอกเสาเสาอ่ะ
พี่ตอนที่พี่หนึ่งบอกเสาอ่ะมีลูกเพจคอมเมนต์มาบอกว่าไม่ใช่เสามันคือชายกระโปรง ใช่เหรอ
เออแต่มันเหมือนจริง
ก็คอมเมนต์เขาบอกมา
มันเสามันข้างบนมันไม่มีต้นใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
แต่มัน เฮ้ย
อะไร
เสียงคนเดิน
ต้องดูว่าพี่หนึ่งเขาเจอตรงไหนที่เป็นชายกระโปรงอะไรนั่นน่ะ
เออ เมื่อกี้มีเสียงคนเดิน
แล้วคอมเมนต์อ่ะเขาคอมเมนต์มาไง แต่เมื่อกี้เสียงตอนที่เราก่อนเลยเดี๋ยวเขามาอยู่อย่างนี้ใช่ป่ะ
เชี่ยมันเหมือนมีคนมองตลอดเลยวะ
ใครจะมามองไอ้สัตว์ไม่มีใครมองหรอก อุ้ยเหี้ยยุง
เฮีย
แม่งยุงเข้าหูกูเลย
ไออยู่ส่งเสียงหน่อยแล้ว
บนใช่บัสอะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึงครับทุกคนแป๊บนึงมันดีเลยนะผมเลยก็
ใช่ตรงนี้สัญญาณมันไม่ค่อยดี
พยายามจับคอมเมนต์อยู่นะครับว่ารูปเพจเห็นตอนไหนเพราะว่าจังหวะว่าผมมาถือกล้องแล้วมันไม่ชัดเจนนะ
อะไร เป็นไงเฮ้ย
ได้ยินปะ
ได้ยิน
ได้ยินเสียงปะ
พี่ตอนนี้มันมีเหมือนเสียงคนเดินอะ
เออแม่งเหมือนมีคนจริงแต่เรียกแล้วเขาไม่ตอบไงประเด็นน่ะ
มีใครอยู่ปะครับ
ไม่ใช่ชายกระโปรงค่ะยืนอยู่ข้างบนเดี๋ยวตอนนี้แป๊บนึงนะ ยืนอยู่ข้างบน
ยืนอยู่ข้างบนไหน
ยืนอยู่ข้างบน
ข้างบนตรงไหนตรงเสหรือเปล่า
บนหัวบัสชุดขาวบนหัว ก็น่าจะเป็นตรงนี้ ถ้าคือบนหัวผมตอนนี้นะตอนนี้คือตรงนี้นะถ้าเป็นบนหัวผมเนี่ย คือตอนนี้ตรงนี้
ทำไม
คือคอมเมนต์อ่ะเขาเห็นชุดขาวคือตอนเนี้ยไปในทิศทางที่แบบยังงงๆอยู่ ก็จับจุดไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ไออันนี้ดีเลยหรือว่าอันใหม่เนี่ย
ข้างบนมีชุดขาวอันนี้น่าจะอันใหม่แล้วข้างบนมีชุดขาวเนี่ย
อ๋อแล้ว
ทุกคนนะใครเห็นนะครับนะว่ามีชุดขาวเนี่ยช่วยกันแชร์ผมหน่อยเดี๋ยวผมจะขึ้นข้างบนนะครับฝากสมัครนะที่ลิงก์ปักหมุดเลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปกับแบงค์เลยนะครับพิสูจน์ให้ชัดเจนเลยไปแบงค์ลุย กูต้องหมูกูหล่นหายไปไหนวะ ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวขึ้นไปเคลียร์ให้เลย ตรงไหนตรงไหนนะทุกคนนะ
อุ้ย
อุ้ยไอเฟียโดดลงมาตุยแล้วมั้งไอสัตว์
เฮ้ยเสียงเหมือนอะไรอย่างหนักๆตกอะ
ไอ้เหี้ย เหมือนใช่เหมือนมันกระโดดลงมา
นั่นแหละ เฮ้ยพี่มันเหมือนเสียงแล้วหนักๆตกไม่รู้ว่าดังตึ้งเลย
เฮ้ยมันดังเหมือนคนโดดลงมาปะวะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่เหมือนแบบในหัวแวบแรกคิดแบบนั้นเลยอะ
เหมือนคนโดดลงมาเลย
เฮ้ยแต่ในไลฟ์มันเสียงมันเหมือนคนโดดลงมาจริงไอ้เหี้ย
ใช่ป่ะ
ใช่
นะเว้ยเกี่ยวปะวะ
ไอ้ที่เนี่ยในหัวแม่งคือแบบนั้นเลยอะ
เหมือนเนี่ยเมื่อกี้เหมือนโดดปุ้มมาตรงเนี้ยทุกคน
เชี่ย เฮ้ยขนลุกเลย
ไป ขึ้นไปดูก่อนขึ้นไปดูก่อนไป แบงค์รอกูด้วยดิเหี้ย อึ๊บ โอ้แป๊บนึงนะทุกคน
แล้วใส่ขายาวมาด้วยโอ้โหมา
ไป
ใส่ขาสั้นก็โดนยุงกัดใส่ขายาวก็ปีนลำบาก
เอามึงขึ้นก่อนเลยมึงลำบากไป กูขึ้นได้อยู่
ถ้าจำลองเหตุการณ์ ที่ลูกเพจไหนยืนอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่รู้ น่าจะเห็นจากข้างบนประมาณนี้หรือเปล่า
ยืนแบบนี้เหรอ แต่เราไม่เห็นนะผมก็จำได้ว่าผมก็มองข้างบนอยู่นะ
ทำไมไม่วิ่งไปดูล่ะ
โอ้โหชั้นสองพี่
พี่ เห็นความ <laughs>
เพิ่งปีนขึ้นมา
พี่ดูว่าผมจะวิ่งขึ้นยังไงพี่
ผมเพิ่งปีนขึ้นมาพี่
ผมเพิ่งปีนขึ้นมาพี่ให้ผมวิ่งไปดู
โอ้โห
พี่ไม่เห็นผมปีนขึ้นมากันเหรอพี่ก้องแก้งก้องแก้งอยู่ตรงนั้นนะพี่
แต่ไม่ให้เวลาเลย
เขาบอกทำไมไม่วิ่งไปดู
โอ้โหชั้นสองพี่มันต้องปีนนะครับพี่
นี่ผมมาเคลียร์ชั้นสองให้อยู่
เออไหนเดี๋ยวไปดูจุดที่เสเห็น
นะ ไปดูจุดที่เสียเห็นตรงไหนอะ
ไอ้แบงค์ก็อย่าวิ่งไปดูดิมึงก็โดดลงมาดิหลุมนั้นกูเคยลงมาอยู่มันไม่เป็นไร
ที่เสียเห็นคือตรงไหน
ไม่มีมั้งเสที่เสเห็นคือตรงไหนอ่ะ
ระเบียงหน้าบ้านอะไรเนี่ย
ระเบียงหน้าบ้านตรงไหนอ่ะ
มันคือทางขึ้นด้านนอกเว้ยมันไม่ใช่ระเบียงหน้าบ้านขวามือขวามือขวามือ
นี่เลยนี่เลย
นี่เหรอ ตรงที่ผมยืนฉายไฟอยู่ป่ะ
นี่เปล่านี่ระเบียงนี้เปล่า เนี่ยคือระเบียงนี่แหละ
ขวาอีกขวาอีกมันอยู่กลางๆลานกลางๆเลยอะ
นี่เหรอ ตรงนี้เหรอพี่วัด
เนี่ยอันนี้คือระเบียงแล้วเนี่ย นี่คือระเบียงแล้วเนี่ย
ที่ไม่มีอะไรที่เป็นเสาใหญ่ๆเลยนะตรงเนี้ยมีแต่เสาแบบเล็กๆทั้งนั้นเลยนะเท่ากันหมดเลย
โอ้ยเหี้ยตึกโคตรสวยเลยสัตว์
หรือจะเป็นไปได้ไหมว่าแบบ เราเห็นแบบมันซ้อนกันสองสามเสาอะ
ใช่เหรอวะแต่ลูกเพจเห็นเป็นชุดขาวใช่ปะ
ใช่
ไม่มีนะ พี่พัด เปีย
เข้าไปทุกห้องเลย
ถ้ายังอยู่
เข้าไปใหม่ไป
ฮะ
เข้าไปทางนู้นยังไม่ได้ดูทางนู้นเลยไปเข้าไปทางนู้น เฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไร
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
อาจจะให้ไปดูไหมเนี่ยทางนู้นน่ะ
แป๊บเดียว
อะไรอ่ะ
ไอสัตว์ไม่ใช่อันนี้ใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้
ไปไหน
แบงค์ถ่ายไฟไปดูดิ
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อะไร
หางตากูเห็นหรือกล้องไม่รู้มันแวบหนึ่งคือกูเห็นเป็นขาวๆกูคิดว่าเป็นปูน ตอนแรกคิดว่าเป็นใครเห็นบ้าง
เห็นจริงเห็นจริงใช่ป่ะ
จริงไม่แต่คือตอนแรกอะนึกว่าเป็นไอ้เอาฝ้าขาวๆนะมึงนึกออกปะ เนี่ยฝ้าขาวๆเนี่ย
ไม่ คือเห็นแค่หางตา
ตอนแรกนึกว่าเป็นเนี่ยไอ้ขาวๆอย่างนี้นี่ที่เห็นนะ
มีลูกเพจเห็นป่ะ
ตอนแรกคิดว่าเป็นขาวๆแบบนี้
ลูกเพจเห็นป่ะ
เนี่ยมันหางตาไง
ไม่ อยากรู้เป็นรูปร่างคนเลยเหรอ
แต่กูเห็นขาวๆกูแค่เห็นขาวๆแต่เนี่ย
ขอดูคอมเมนต์หน่อย
มึงดูเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเหมือนขาวๆเนี่ยกูแรกกูเห็นอย่างนี้
เออ
เนี่ยนึกว่าเป็นอย่างนี้เนี่ยทุกคนเห็นป่ะ มันแวบนึงก็เอ้ยมันใช่ป่ะวะก็เลยหันก็มาดูอีกทีนึง ผมไม่รู้ว่า
เออว่ะ
มันใช่ ไอ้ปูนขาวๆหรือเป็นชุดขาวเข้าใจป่ะ
คือผมไม่เห็นไงผมก็เลยไม่รู้ผมอยากรู้ไง
แต่มันเนี่ยเป็นขาวๆเนี่ยคือเราไม่รู้ว่าเป็นฝ้าขาวๆหรือ เป็นชุดขาวหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่คือมันทำให้เราเอ๊ะเอ๊ะเลยฮะ
ใช่มันเอ๊ะมันจังหวะที่กูจะเดินไปเนี่ยแล้วกล้องมันเห็นตรง
มันแปลกอ่ะ ใช่ป่ะ
คือเห็นตรงมุมอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นตรงมุมตรงเนี้ย
ทำไมผมไม่เห็นวะ
เนี่ยเห็นตรงมุมเนี้ยเมื่อกี้
อ่า
เนี่ยคอมเมนต์เห็นมันกูเลย
ทำไมผมไม่เห็นวะ
ไม่จังหวะว่ากูจะให้มึงเข้าทางนู้นไงแล้วกูก็เดินมาอย่างเงี้ยเนี่ยมันแวบนึงเนี่ยมุมกล้องมันแวบนึงพอดีเนี่ย
อ๋อ อ๋อคือผมหันไปทางนู้นแล้วผม
ใช่ เห็นแวบๆใช่ทุกคนแต่ว่า
ลองเข้าไปดูป่ะ
ลองเข้านี้เลยเข้านี้เลยเข้านี้เลยเข้าห้องนู้นเลยไปเข้าห้องหน้าเลย
เข้ามา
ใช่ไหมลูกเพจเห็นเหมือนกันใช่ไหม คือผมอะเข้าใจว่าอาจจะเป็นคราบขาวๆตอนแรกอะเขาต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน เนี่ยห้องนี้แหละ
ไหนอะ
เนี่ยตอนแรกผมคิดว่าเป็นอย่างเงี้ยไอเนี่ยเขาขนาดมันเป็นแบบเขาคือสีมันอะ อะไร
ใครกระตุกเสื้อไม่รู้
ใจเย็น
เฮ้ย
อะไร
พี่เมื่อกี้มีคนกระตุกเสื้อผมเนี่ยผมยืนอยู่เนี่ยอย่างนี้เลยตึ๊ก
นี่แหละกูเห็นประมาณแถวๆเนี้ยช่วงตรงเนี้ย
มีใครมาผูกเลยปะวะ เฮ้ยเมื่อกี้มีคนกระตุกเสื้อไม่ได้มโนด้วย
เฮ้ย
เว้ย
เสียงอะไรวะ
พี่มาได้ยินใช่ป่ะ
ได้ยิน
เสียงเหมือนลากอะไรไม่รู้อ่ะ
ทุกคนช่วยแชร์ผมหน่อยนะทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนใครยืนเลยว่ะ
เมื่อกี้มันน่า
แบงค์มาดูที่กล้องแบงค์ดูดิ
อะไร
ไอ้เหี้ยเหมือนชุดขาวแล้วเป็นหัวเลยเดี๋ยวดูดิ
พี่มันขึ้นไปไม่ได้
มึงดูตรงกล้องเนี่ยมึงดูตรงกล้องเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยตรงกลางเนี่ยนี่
ขึ้นไปไม่ได้ตรงนั้นอ่ะ
เนี่ยเห็นป่ะ เหมือนเป็นชุดขาวอ่ะที่ลูกเพจเห็นกันน่ะแล้วก็เป็นหัวฟูฟูอ่ะ
อันเนี้ยคือต้องปีนแบบปีนโหดๆจริงๆเลยนะ
ก็ถ้า1,000 คนนะกูขึ้นให้เลย
มันขึ้นยากมาก
ถ้ามันไม่1,000 คนนะมีใครสมัครหรือยังเหอะตอนเนี้ย
ขึ้นยากจริง
เนี่ยเหมือนเขายืนแบบยืนนิ่งๆตรงกลางมึงดูดิ เห็นป่ะ เนี่ย ไอ้เหี้ยส่องไฟไปหายว่ะ
เฮ้ย
หืม
เฮ้ย
หืม
ใครอ่ะ
หืม
ได้ยินป่ะ
เสียงใครเดินวะ
เสียงคนเดินไม้ใช่เลย
ใช่
พี่มีเสียงคนเดินแบบเดินเดินแบบเดินสบายใจอ่ะไม่ได้วิ่งอ่ะแบบเดินไม้ใกล้อ่ะใช่ป่ะ
อืม
ต้องแบบเดิน อะไรนะพี่อะไรนะ
ลองเรียก
เฟียใช่เฟียหรือเปล่าเนี่ย เฟีย เมื่อกี้เสียงเท้าเฟียหรือเปล่า
หืม
ชัดปะ
แบงค์
ชัดปะ
เสียงจากข้างบน
แล้ว ขึ้นยังไงอะ พี่มันเสียงจากข้างบนพี่
ขึ้นอ่ะขึ้นได้ แต่กูอยากให้คนดูเยอะๆจะได้แบบดูไปพร้อมกันนะ
ข้างบนอ่ะแม่งขึ้นโคตรลำบาก
ใช่ผมว่าเคยขึ้นนะ
ใช่ เพราะว่ามันไม่มีอะไรแบบไอ้นี่ต้องปีนแบบยึบยึบยึบไปอ่ะ
เออ ต้องปีนตรงห้องน้ำอ่ะแต่เสียงมาจากข้างบนจริงๆเฮ้ย
เออ เฮ้ย กูว่าไม่ใช่
เฮ้ย
พี่บัส เฮ้ยพี่เริ่มแปลกๆแล้วว่ะเริ่มมีของหล่นแล้วก็เสียงเดินเริ่มเดินแรงแล้วอ่ะ
แบงค์อย่าคิดมาก
ใช่ป่ะ
ว่าไม่พอใจอะไรหรือเปล่า หรืออยากให้ผมช่วยอะไรไหม
เดินแรง
เออ
ออกมาหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ อยากให้ช่วยอะไรไหม ออกมาเป็นตัวได้ไหมครับ แต่ผมไม่ดูนะพี่บัสส่องกล้องให้ลูกเพจดูเลยนะ
กูรู้แล้วไอ้สัสมึงก็ยืนตรงนี้ดิ
ทำไมอ่ะ
เออมึงก็พูดเดี๋ยวกูจะตกจะเบียดตกอยู่แล้วเนี่ยไอ้สัส
อ๋อ ขอโทษขอโทษขอโทษ
เสียงเหนื่อยคนเดินแล้วใช่พี่
แล้วมันประเด็นอะอยู่ข้างบนอ่ะพี่บัส
เออ
มาให้ดูห้องน้ำที่ปีน
แล้วห้องน้ำอ่ะมันมียัน เขียนไว้ คืออันเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่มันแปลกไง
อ๋อตรงนี้เหรอเนี่
เนี่ย
ยเข้าไปเลยดูเข้าไปดู
เป็นยันเนี่ยเห็นปะ เนี่ยผมเคยปีนนะผมปีนจากตรงนี้เหยียบนี่ปีนขึ้นไปนู่นแล้วก็ข้ามไปนู่น
เออ
เออผมปีนให้แล้ว
แล้วพี่บัสคิดดูอันเนี้ย ซิงน้ำเฮ้ยเสียงอะไร
ไม่รู้ว่ะ
อันเนี้ยซิงน้ำแต่ทำไมถึงมียัน
ใช่
เฮ้ย
เสียงมาจากตรงนู้นไอ้แบงค์
สำรวจหมดแล้วมัน
ไปดูนู้นดิใครวะแบงค์ไปดูดิ ไปดูก่อนหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านแบงค์ไปโอ้ยเกือบตกไอ้สัตว์
พี่บัสระวัง
แบงค์ไปดูดิ
พี่
หน้าบ้าน
เมื่อกี้มีคน
เสียงตึ้งตึ้งตรงนี้เลย
เห็นเต็มๆเลยอ่ะ
ใช่ มีใครปะ
ไม่มี พี่ เมื่อกี้เห็นใช่ป่ะเมื่อกี้ผมก็เห็นเป็นชุดเป็นชุดขาวๆ
ใช่ ใช่แล้วตึงตึงยืนอยู่ตรงเนี้ย
พี่เหมือนแบบว่า ผมไม่รู้ว่าผู้หญิงผู้ชายแต่คือเป็นชุดขาวๆยืนกระทืบเท้าอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเป็นชุดขาวๆที่เราเห็นวอบๆแวบๆอ่ะ
น่าจะใช่แต่เมื่อกี้เห็นจริงๆ
เรียกเลย
พี่ แต่เมื่อกี้เห็นเต็มๆเลยอะผมก็เห็นน่ะรอบเมื่อกี้
ทุกคนมีใครเห็นป่ะเมื่อกี้ชุดขาวๆอ่ะแล้วผมไม่ได้วิ่งมาดูเลยนะเมื่อกี้
เห็นใช่ป่ะกล้องเห็นป่ะ
น่าจะเห็นนะแวบนึงอ่ะ
กล้องอะ พี่ไปดีกว่า
ไปไหนแล้วไอ้สัส
มันแต่มันถ้ามันเป็นคนอ่ะมันต้องเห็นดิวะ เฮ้ยเราวิ่งแบบติดตูดเลยนะเว้ย
เออ
พี่ถ้ามันเป็นคนอ่ะผมต้องเห็นดิ
เพราะมันเหมือนว่ากระทืบเท้าตึงใช่ไหมตึงตึงตึงอ่ะแล้วเราอยู่ตรงเนี้ยห้องเนี้ยแล้วก็รีบมาดูเลยไม่เจอ
ไม่มีเสียก็ลุง
เนี่ยคอมเมนต์เห็น
อย่างน้อยมันเดินมัน
แบงค์คอมเมนต์เห็น
เห็นว่ะอันนี้มันเห็นแค่วอบๆแวบๆอ่ะ
คือแบบ ใช่คือแบบผมวิ่งติดตูดเลยอ่ะแต่ตามไม่ทันอ่ะ
คอมเมนต์เห็น
หายไปไหนไม่รู้อ่ะ
อ่ะทุกคนนะฝากเคาะ ฝากกด นะถูกใจนะครับที่ลิงก์ปักหมุดนะแล้วก็หัวใจรัวๆให้เราหน่อยนะ
เออว่ะ เฮ้ย
ทุกคน
หรือว่า
นะครับฝากด้วยนะ
มันจะล่อเราวะเมื่อกี้
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้กูจะวิ่งจะตกเลยนะ
เพราะ ว่าเมื่อกี้เราวิ่งแบบไม่ได้ลืมหูลืมตาเลยนะ
กูคิดว่าใช่คือวิ่งไปอ่ะคิดว่ามันจะเป็นปูนเว้ย
เออแต่มันมีรูไง
เหมือนจะล่อให้ตกอ่ะใช่
เออเราเห็นคนเราก็รีบวิ่งเลยเราไม่ได้ดูไง
เนี่ยมันเหมือนเนี้ยคือจะวิ่งตรงไปเงี้ยกลายเป็นรูตรงเนี้ยคือตกใจเมื่อกี้
เออ ใช่เกือบไปแล้ว
เกือบแล้วเมื่อกี้ ได้อยู่ไปได้ไป
ได้ปะ
ไอ้เหี้ยกูทำต้มหมูหล่นตอนไหนวะปัดตอนปัดยุงแน่เลยเหี้ยไม่รู้หล่นนะฮะ
เอา
ซื้อใหม่ไอ้สัตว์เอ้ย
นี่นะสำหรับพี่ที่บอกว่าวิ่งไปดูนะ
หมอไม่ใช่แม่เขาเหมือนว่าตอนที่ไอ้ที่เสียงดังมาจากข้างตรงเนี้ยเขาบอกให้เราวิ่งไปดูไป
ดูทาง อ๋อ
ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ปะ
ไป อุ้ย อ่ะทุกคนนะครับขอขอบคุณนะทุกๆยอดไลค์ยอดแชร์นะพรุ่งนี้เราไม่มีไลค์นะ
นี่เลยก็ได้
พรุ่งนี้เราไม่มีไลค์นะ มา อ่ะพรุ่งนี้เราไม่มีไลฟ์สดครับแต่ว่าผมอาจจะไลฟ์ทางต่อผมนะครับนะใครอยากทำบุญร่วมสร้างศาลาสวดศพทักข้อความเพจมาได้เลยนะครับนะ
อืม
รายละเอียดสามารถทักข้อความเพจมาได้นะครับนะ
ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณทุกๆยอดและแชร์ขอผม
นะครับผมโอ๊ย
หันดิ ขายเลยไฟขายเลยมีเปล่า
ไม่มี
เฮียเสียงอะไรวะ
ไม่มีไม่มีอะไรเลย
แล้วเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยแบงค์ขายก่อนดิ
โอ้ย เฮ้ยพี่เมื่อกี้มันมีเหมือนคนวิ่งลงมา
ใช่ แบงค์ลงมือ
ไปดิ
ขอบคุณทุกคนนะครับนะ